แล้วแบบดีมากสตรอเบอรี่แบบลูกใหญ่ๆแบบสตรอเบอรี่บ้านเราแม่งโอ้โหกิโลละหลายตังค์ไอตัวเนี้ย ของนอกใช่ไหมล่ะเขาเอามาให้พวกนั้นโอ้โหแม่ง วันนั้นกินน่ะกลัวไม่ต่ำกว่า 15,000นะชุดนั้นน่ะ เขาแม่งจัดให้หมดอ่ะฟรีหมดอ่ะเมาฟรีลูกหมาป่าน่ะโอ้โหเหี้ยกูชอบไหม แต่กูเกรงใจเขา รู้ไหมกูเลยเอาอะไรมาให้เขา ให้แม่กูทำปลาร้าบอง <laughs> ทำให้เขาเหี้ยก็เตะเลย เราไม่ยินตาไปเคยกิ้วเคยอะไรนะ เอาปลาร้าบองมาเขาติดใจยิ่งหายเลยตอนนี้เขาถามเลยว่า ให้แม่ทำให้ว่าจะซื้อไง ว่าจะออกผลิตภัณฑ์อยู่ที่นี่เขาก็ติดใจไปเขาบอก ตีโลโก้ให้กูเลยแจ่วบองน้องอั๋นก็มา แสบ จังว่า macau มันไม่มีอะไรจริงๆนะเว้ยมันถ้าเกิดมาอย่างนี้แค่นี้จบ แต่ว่า เดี๋ยวพวกมาเที่ยวคุ้มอยู่เพราะว่า มึงมาถ่ายรูปใช่ไหมล่ะมันมีหลายมุมที่ถ่ายในโรงแรม